เอาไป
วิน
ขอบคุณครับ
ไหนพูดให้ฟังหน่อยว่าตะกี้เจออะไร
มานั่งนั่งนั่ง
อ่ะนั่ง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 
ตะกี้เจออะไรมาเดี๋ยว
ไม่ตอนแรกอะ
จะบอกเขาว่ามันจริงหรือไม่จริงอะไปนะวิน
แล้ว ไอ้ที่มันมาสวบฉันล่ะ
แล้วคือเราต้องทำพิธีเรียกมันก่อนฮีโร่บายอะ
มึงมันจำ
ไม่ใช่วิน
ออกมาได้
วินกูจะทำการอภิปรายคือกูก็เจอเหมือนกันเว้ยมันตัวดำๆใช่ไหมแบบเอียงคอใส่หน้ายาวๆป่ะ
อันนั้นมีแต่ว่าไอ้ตัวที่ทำฉันตายอ่ะมันคือตัวที่มา jump scare หน้าจอกูแล้วมันก็สวบหน้าไปเลย
อ๋อมีด้วยเหรอ
เออกูตกใจ
ตัวแดงๆป่ะตัว
มีด้วยเห
ชิบหาย
แดงๆป่ะ
รอ
ตัวแดงป่ะตัวแดงป่ะ
ปากยาวๆอ่ะแล้วมันมาโผล่หน้าจอแล้วหน้าจอจะมืด
ใช่ใช่ปากยาวๆเว้ย
มันลอยมาให้มันลอยมาให้ไม่วิน
ไม่มันโผล่ใส่จอเลยมันกระโดดใส่
ไอ
มันแบบ
จอเลย
วินแล้วมึงติด slow ไหมมึงติด slow กับ darkness ป่ะ
สนุก
ติดไม่ slow ติด
ใช่ไหม
dark
เออนั่นแหละกูก็โดน
แล้วฉันโดนสวบตายไปเลยเฮ้ย
จริง
แล้วไอตัวสีดำๆตัวสีดำๆที่มันยิ้มใส่เรียงคอนี่มีจริงไหม
โอ้ ย คืออยากเจอขออีกสักรอบได้ป่ะ
อะไรอ่ะ
เอามาดิ ให้มาดิมา
ใครอ่ะนู่น
จับมาดิมาจับมาดิ
แล้วนู่นใครอ่ะ
งั้นเดี๋ยวไปขุดเหมืองกันนะทุกคน
อุ้ยไอชิด ตัวไหนไอเวลกล้วย
น่าเกลียดตัวนี้มันน่าเกลียดมากเลยอ่ะ
Happy happy happy
เองเหรอ
ไอ้บิงบีถึงดึงใจโก
<laughs>
มึงเอาให้เพื่อนกูหน่อยได้ปะเพื่อนกูทำขนาดนี้แล้ว มึงทำ มานะ
Happy happy happy
มาเราจะไปนรกเราจะไปสวรรค์กันใน5 วัน ถ่ายแล้ว
โอ้ต้อง5 วันวันเดียววันนี้เลยไม่ได้อะ
ครับวันนี้เยอะเราจะไปสวรรค์กันนะครับ
ดีใจมากเลยที่ได้ไปสวรรค์ทันทีโอ้ยจะพาไปขึ้นสวรรค์ใช่ไหม
ใช่ โอเคงั้น อันดับแรกในการ
โอ้
เออ
ใครเป็นตดอัดไหมวะ
What the fuck?
เมาอ่ะ
อะไรเนี่ยเล่นเครื่องเหรอ กินขนมแป๊บ
เย้เย้เฮ้เฮ้โอ้
เบนเทน
เฮ้เฮ้ โอ้ กลัวกลัวกลัว
Happy Halloween Day จ้า
รีบตัดต้นไม้ก่อน
happy ครับ เฮ้ยคลิปนี้โอเว่นน่าจะลงฮาโลวีนนะ ปีนะ
ไอสัตว์
จริงเหรอ
มึงกูขอโทษเมื่อกี้ตัวเหี้ยอะไรเมื่อกี้
ปีหน้า เฮ้ยเฟรดดี้
ตัวอะไรอ่ะไอ้
ไม่มีอะไรมึงตาฝาดมึงตาฝาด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 วินตาฝาด
เสียง ดังมากเลยอ่ะ
ทำไมมีซาวด้วยอ่ะทำไมมีซาวด้วยอ่ะเดี๋ยวนะ
ขอโทษนะครับขอโทษ
วินเมื่อกี้วินเห็นอะไรปะ
โอ้ ตัวอะไรดำๆ <laughs> มันยิ้มใส่มันยิ้มแล้วมันเอียงคอใส่อ่ะแม่ง
เราจะไปหาอาหารไงวะไม่รู้อ่ะ
เฮ้ยนี่ไงครับอ๋อปลาไง
อุ้ยพูดไม่ได้ในนี้พูดไม่ได้
เดี๋ยวอ่อนชิบหาย
มึงต้องเห็นมันว่ายน้ำ
ไอ้พวกนี้ เมื่อกี้เหมือนกูได้ยินเสียงตัวอะไรพูดว่าปัญญาอ่อนชิบหายเลยใช่ไหม
ตั้ม <laughs> ได้ยินด้วยเหรอ
ใครพูดวะมันมีใครพูดด้วยเหรอ
โอ้ย
พูดว่าแม่งเอ้ย
หายไปไหนกันนะหาตั้งนาน
เพื่อน เพื่อนตามกูมาหน่อยเดี๋ยวกูเห็นอะไรบางอย่าง
มึง กูไม่มีของกินอ่ะตั้มมีอะไรให้แบ่งไหม
นี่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 อันนี้ไป
โอ้โห
นี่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 
โคตรเดือด ไอ้ตั้ม
อ๋อกูกดผิดเอามัน
<laughs> เอาดา บมาตีก็ได้นะจะขนาดนั้น
นะครับก็จะลดทันที1 คิว เฮ้ยตัวอะไรเฮ้ยเฮ้ยโอ้โอ้โอ้
โอ้ยไอ้เหี้ยตกใจ กูตกใจจริงอันนี้กูตกใจ
เป็นไรอ่ะ
กดตัวแล้วกดตัวแล้ว
เป็นไรกันเหรอ
ตกใจเสียงไอ้วินน่ะ
เสียงอะไรวะยังไม่ได้พูดอะไรเลย
กลับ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  เดี๋ยวเป็นหวัดเดี๋ยวเป็นหวัด
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยตะกี้กระตุกว่ะเพื่อน
โอเว่นอะไรอ่ะ
โอ้ยจะตายโอ้ยจะตายแล้วช่วยด้วย
โอเว่นโอเว่นโอเว่น โอ้ยกูโดน jump scare โอเว่น
อะไร
กูโดนเอ้ย
จะตายจะตาย
ไม่มีอะไรนะกูยังไม่เห็นอะไรเลย
อ้อย
ไอวินเมื่อกี้มึงเห็น โจรอะไรหรือยัง
มึงเห็นอะไรอ่ะเพื่อนวินอยากรู้ว่าอธิบายให้ฟังหน่อยได้ป่ะเราไม่เห็นอ่ะ
เอามันไม่ได้เห็นเหมือนกันทุกคนเหรอ
มันเป็นยังไงอ่ะ
มันเป็น หน้ายาวๆอาปากกว้างๆ โผล่มาที่หน้าจอแล้วก็ต่อไปก็หน้าจอเริ่มมืดเริ่มมืดแล้วมันก็โผล่มาอีกครั้งแล้วมันก็สวบเลยกินทั้งตัว
อันนี้พูดเล่นไปเนี่ยไม่ได้ลงมา
ใครลงมา
ไม่ได้ลงมอดนี้มา
มึงพูดจริงไหม
ฮะ
Later.
เอาไป
วิน
ขอบคุณครับ
ไหนพูดให้ฟังหน่อยว่าตะกี้เจออะไร
มานั่งนั่งนั่ง
อ่ะนั่ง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 
ตะกี้เจออะไรมา
ไม่ตอนแรกอะ
เดี๋ยว จะบอกเขาว่ามันจริงหรือไม่จริงอ่ะ
ตอนแรกมันเริ่มจากการเห็นไอ้ตัวยัง
พอแล้วพอแล้วพอแล้วไปนะวิน
แล้ว ไอ้ที่มันมาสวบฉันล่ะ
แล้วคือเราต้องทำพิธีเรียกมันก่อนฮีโร่บายอ่ะ
มึงมันจำ
ไม่ใช่วินกูจะทำการอภิปรายคือกูก็เจอเหมือนกันเว้ยมันตัวดำๆใช่ไหมแบบเอียงคอใส่หน้ายาวๆป่ะ
จะออกมาได้
อันนั้นมีแต่ว่าไอ้ตัวที่ทำฉันตายอ่ะมันคือตัวที่มา jump scare หน้าจอกูแล้วมันก็สวบหน้ากูไปเลย
อ๋อมีด้วยเหรอ
เออกูตกใจ
ตัวแดงๆป่ะตัว
เอามีด้วยเห
ชิบหาย
แดงๆป่ะ
รอ
ตัวแดงป่ะตัวแดงป่ะ
ปากยาวๆอ่ะแล้วมันมาโผล่หน้าจอแล้วหน้าจอจะมืด
ใช่ใช่ปากยาวๆเว้ย
มันลอยมาให้มันลอยมาให้วิน
ไม่มันโผล่ใส่จอเลยมันกระโดดใส่
ไอ
มันแบบ
จอเลย
วินแล้วมึงติด slow ไหมมึงติด slow กับ darkness ปะ
สนุก
ติดไม่ slow ติด
ใช่ไหม
dark
เออนั่นแหละกูก็โดน
แล้วฉันโดนสวบตายไปเลยเฮ้ย
จริง
แล้วไอตัวสีดำๆตัวสีดำๆที่มันยิ้มใส่และเอียงคอนี่มีจริงไหม
โอ้ ย
จะบอกให้ว่าความจริงอ่ะลงในแค่มอส
เฮ้ย
Herobrine
อ้าว
คืออยากเจอขออีกสักรอบได้ปะ
อะไรอะ
เอามาดิ ให้มาดิมา
ใครอะนุ่น
จัดมาดิมาจัดมาดิ
แล้วนุ่นใครอะ
งั้นเดี๋ยวไปขุดเหมืองกันนะทุกคน
ไปตาม
เราอย่าลืมว่าภารกิจเราคือต้องไปสวรรค์นะ
ไอ้ตั้มมาเห็นฝั่งนู้น
ไม่เห็นอะไรกันแหละ
เฮ้ยมันคืออะไร
ว่ามีว่ะ
ไปดูไหมไปดูกันไหมไปดูกันไหม ไปกันเลยสี่คนไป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 
เห็นอะไรกันอีกแล้วพวกนี้
กูไม่ได้ลง
ขยันเห็นไหม
ซูม
ไอ้ตั้มกดแซดดูกดแซดดู
โอ้ยเจ็บ
แล้วไอ้มันอยู่ไหนเนี่ย
อ๋อโอเคโอเคเข้าใจใช่
เฮ้ยมีของไว้ด้วยไม่มีเรือ ไอ้เต่า
ไอวิวเสกเลยดิวิวเสกเลย
เสกเรือ
ไอ้เต่าจะลงเรือเดี๋ยวลงไปจานหันหลังกลับเลย โอ้โหซอมบี้ขี้ขลาดตาขาว หายใหญ่ ไหน
เออว่ะจริงด้วย
ไป
ไปแล้ว
มันไล่ตามด้วยอ่ะเฮ้ยมันตีมันตีตีอ้าว
แล้วตีมันได้ไหมเว้นโหโหโหโคตรเดือด
ไม่รู้เหมือนกัน ขึ้นมาขึ้นมาวินขึ้นมา
เราจะไม่เป็นไรใช่ไหม
ไม่เป็นไรมันไม่มีอะไรหรอก
แต่ไม่อยากตะโกนแล้วนะฮะเขานอนกันแล้ว
ไม่มีดาบไม่มีอาวุธไม่มีอะไรเลยเนี่ย
เฮ้ยเชี่ย
มันขึ้นเรือได้ปะวะ
บ้านเหรอ
มันคืออะไรอ่ะ
กดได้ไหมมันใช้เครื่องกดไหม
เร็วไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
มันตู้กดน้ำเหรอเนี่ย เฮ้ยกูขอเลยละกันฮ่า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 
เฮ้ยมันมีของ
ฮ่าฮ่า
1 hour later.
โอเค
กูลงแค่มอส
เฮ้ยตรงนู้น
ว่ายน้ำมา
Herobrine
มีบ้าน
เลยเหรอ
แต่ถ้าเราไม่เสกจะไม่เจอ
ตรงนู้นมีบ้าน
มันมี jump scare อ้าว
โอ้โห
<laughs>
มีการร้องมีการร้อง
มี jump scare ทำไมโอเว่
เอาก่อนทุกคนทุกคน
มา
นไม่ยอมบอกกูมันมี jump scare
แล้วเป็นยังไงบ้าง
เออแล้วเพื่อนก็กลัวกัน
มันม
ไหนเ
ี
เนี่ยแล้วเพื่อนก็กลัวกัน
ล่า ไหนเล่าให้หน่อยนะครับ
ก็ เนี่ยเห็นภูเขาข้างบนนั้นไหมตอนแรกก็เดินขึ้นไปไง
เออ
แล้วก็เข้าไปในถ้ำใช่ไหมสมมติเจอ jump scare แบบ PNG แปะหน้าเลยโอเว่น
หน้ายาวใช่ไหมไอ้หน้ายาวๆอ้าปากใช่ไหม
เออหน้ายาวอ่ะ ทำไมทำแบบนั้นน่ะไม่ยอมบอกเลยแล้วก็เจอ ตัวแปลกๆในป่าด้วย
นี่
แต่ไม่ใช่ที่เราเจอเมื่อกี้
เจอตัวดำๆแล้วมันเอียงคอยิ้มใส่อ่ะ
ใช่มันทำแบบนั้นน่ะ
ไม่มีนะ
ทำไมไม่ยอมบอกอ่ะ
ไม่มีนะ
ไม่มีหน้าอะไรวะ
ไม่มีนะไม่เห็นนะเอ้าทางเจอกวางเจอกวางอะไรใช่ปะ
เจอแล้วมันร้องอู้
ยังไม่เจอเลยอ่ะ <laughs>
ร้องอะไรนะ
โอ้
มันร้องแบบว่า
เสียงน่ากลัวมากเลยเสียงกวางน่ากลัวที่สุดละ พูดตรงๆนะ
ว่าไง
ไม่ชอบ skin เลยอะน่ากลัวมากเลย
อาจิเมะไหม
เอ้ยเชี่ย
เฮ้ย ก็จิล่า เพลงมา
มันกินมันแอร์ไงมันแอร์
กูจิล่ะ
เอ๊ะ
เฮ้ย
ว่ายน้ำได้ปะวะ
ของ
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ยเชี่ย
ไอ้ตีลูกสมุนมันเลยเฮ้ยตีลูกสมุนมันตีลูกสมุนมันตีลูกสมุนตีลูกสมุนเนี่ยนี่ลูกสมุนลูกสมุนเนี่ย
โอ้ยโอ้ยกูจะตายกูจะตาย ไม่ใช่ไอ้ตั้มกูจะตายแล้ว
อันนั้นได้วิน
เฮ้ย
อันนั้นได้วิน
เพชร
โอเว่น
ขอให้จริง
โอเว่นเลือดเหลือหนึ่ง
ว่าไง
จริงๆ
แล้วไงอ่ะ
เฮ้ยเชี่ยกูจะตาย ไอ้ชิบหายกูตายแน่
มีนวมด้วยเหรอวะ
เมื่อไหร่เราจะได้ไปสวรรค์นะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ว้าว้า
ไอสัตว์เอ้ยไอสัตว์เอ้ย อ้าย
เอาบอก
เฮ้ย creeper หลังมึง
เฮ้ยหลัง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  creeper creeper
เฮ้ยเชี่ย มึงจะล่อตุ๋ยกูไม่ได้
เฮ้ยตาย
เอาเว้ยทำไมมันไม่ทำนายอ่ะ
ก็มันเล็งคนไปแล้วอะ
เฮ้ย ไหนว่ามันเลงแล้ว เฮ้ย
อุ้ยหนู
เฮ้ยเฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
หนู
เฮ้ยหนูเหรอแฮมสเตอร์หางชมพูจ้า
ตาย
ได้ตาเดียวด้วยเหรออยากเห็นอะ
ลอยได้นั่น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 มาแล้วไอชิบหาย
อะไรอะ
อุ้ยตัวอะไรอ่ะ
มาน้ำเหรอมาน้ำมาน้ำมาน้ำ
ตัวอะไรอ่ะ
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะเฮ้ยมาน้ำมาน้ำมาน้ำ
ช่วยกูก่อน
ตียังไงอะตัวเล็ก
ตีอยู่ไงตีอยู่เนี่ยเออ
คือมาน้ำมันก็จะเป็นแบบนั้นได้ด้วยเหรอ
มาน้ำ
โอ้โหไอเดียวเอ้ย ไอสัตว์เอ้ยกูโดนอีกแล้ว
ไม่ ว้ายมาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
กูโดนอีกแล้ว
2,000 years later.
อุ้ยเชี่ย มาน้ำ ไอสัตว์เอ้ยลูกตาบินได้ อุ้ยเชี่ย Ghostface
เอาเลย
เฮ้ย Ghostface ไอ้เหี้ยมี
Ghostface Ghostface
Ghostface
ด้วยเหรอ
จริงว่า
ไหนกดเฟซ
ไหนวะก็เป็น
เฮ้ยจริงด้วยกดเฟซกดเฟซเฮ้ยสองตัว
Ghostface
ไหนวะ
เฮ้ยฆาตกร
เอ้ยเห็น ทำอย่าบังนี้
อันนี้กูรอบอสเฉย
ใครเป็นฆาตกร
ไอ้ก็เป็น
ฆาตกรอุ้ย
ลองวัดวะ
มีรับมีดด้วยรับคมมีดเจ๋งอ่ะ มีการรับเช็ดเลือดที่มีดด้วย
ว่ากู ลงมอดมาเฟลเท่าไหร่มันไม่ค่อยน่ากลัวเลยอะ
อ้าว
ในสวรรค์กูว่า
นี่มันก็
สว่านหน้า
อันนี้หลอก อันนี้คือหลอกเพื่อนจะมาทำคอนเทนต์สวรรค์นะครับแต่จริงๆมันโดนผีหลอกวิญญาณหลอนนะครับ
เออนี่คือหลอกเหรอ
นี่
<laughs>
มา
อายจะไปแล้วเหรอ
ในสวรรค์การเจอนรกมาตลอดแล้วเจอสวรรค์แล้ว
อย่าบอกนะว่าวางน้ำแล้วมันไอเนี่ย
พร้อมนะ
เฮ้ย
ไอ้พร้อม
3
ครีเอทีฟโหมด
2 1
มับเขาให้
เฮ้ย
ไปเลยแล้วกัน
สวรรค์
เฮ้ยสวรรค์
เชี่ยสวรรค์
เฮีย
อุ้ยนั่นอะไรสลามสีทอง
ว้าวอันนี้คืออะไรอ่ะ
อันนี้ของจริงอันนี้ของ
อุ้ยปะวาน
อุ้ยประมาณตีแม่ง
สวรรค์
โอ้ยน่ารัก
เฮ้ย
อุ้ยเข้าได้เยี่ยมมากอุ้ยอุ้ยอุ้ย
มีสิ่งปลูกสร้างอะไรไหมอ่ะที่เนี่ย
ต้องมีแหละดูจากคลิปโอเว่นแล้ว
อันนี้มันมาเล่นคอนเทนต์ผีปะเนี่ยใช่ป่ะ jump scare
เออแบบ นี่ไง
เออ
ผมหลอกเพื่อนของผมก็มาโดน jump scare ใน Minecraft กันนะครับมาดู reaction เพื่อนของผมกันต้องอย่างนี้แน่ๆเลย
กันนะครับ
เออ
โอ้
เฮ้ย
What?
ไอ้เหี้ย
อะไรไอ้